สวัสดีครับ ที่เห็นอยู่นี้คือธงโบกอาเซียนชนิดกระดาษ ครับ ธงโบกอาเซียนชนิดกระดาษนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งสินค้านะครับที่ตอนนี้มีลูกค้าสั่งซื้อเข้ามาเป็นจำนวนมากนะครับผมแล้วก็ มีลูกค้าที่สอบถามเข้ามาว่า ธงของเราเนี่ยมีขนาดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับ วันนี้ผมก็จะมา นำเสนอนะครับว่าสินค้าของเราเป็นอย่างไรนะครับผมคือธงอาเซียนแบบกระดาษนี่นะครับ1ชุดนะครับก็จะประกอบไปด้วยธงสัญลักษณ์อาเซียนอย่างที่เห็นนี้นะครับผม1ธงนะครับ แล้วก็ มีธงประจำชาติอาเซียนครบทั้ง10ประเทศเลย นะครับ นี่นะครับผมก็จะมีครบทุกประเทศในกลุ่มประเทศอาเซียน ส่วนเรื่องของขนาดเนี่ย ลูกค้าก็ถามเข้ามาเดี๋ยวผมลองวัดให้ดูนะครับว่า สินค้าของเรามีขนาดเท่าไหร่นะครับผม เรามาดูกันที่ความยาวของธงนะครับ ความยาวของธงเนี่ยนะครับ อยู่ที่ประมาณ 24 เซนติเมตรนะครับผมอันนี้ 24 เซนติเมตรส่วนความกว้างนะครับ ความกว้างจะอยู่ที่ประมาณ 18 เซนติเมตร คราวนี้เรามาดู ตัวก้านกันบ้างนะครับ ตัวก้านของเราเนี่ยเป็นตัวก้านพลาสติก นะครับผม ซึ่งมีคุณสมบัติก็คือไม่หักนะครับผม แล้วก็ เวลาโดนลมแรงๆเนี่ยก็จะพลิ้วไหวนะครับ ตามแรง มือที่โบกไปมานะครับ อันนี้เรามาดูตัวก้านเนี่ยจะยาวไปที่ประมาณ19 นิ้วนะครับ หรือว่าประมาณสัก 48 เซนติเมตรนะครับผม อันนี้ก็คือความยาวของตัวก้านธง ตัวก้านธงนี้ก็ เป็นพลาสติกนะครับ อย่างที่แจ้งให้ทราบคือถ้าเกิดว่าเจอถ้าลูกค้าเจอ ด้ามธงหรือก้านธงเนี่ยที่เป็นไม้เนี่ยก็จะพบว่า มันจะหักง่ายนะครับเวลาที่เราใช้งาน แต่ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นก้านพลาสติกแล้วค่อนข้างจะสวยด้วยนะครับ แล้วก็มีความคงทนพอสมควรเลยทีเดียว ตัวธงนะครับที่เป็นกระดาษเนี่ย งานของเราเนี่ยเป็นงานที่พิมพ์ทั้งสองด้านนะครับ เราจะเห็นได้ว่าทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ มีการพิมพ์ ทั้งสองด้านเลยนะครับผม ฉะนั้นเนี่ยรับรองได้ว่าลูกค้าไปและลูกค้าซื้อไปแล้วเนี่ยรับรองจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ อันนี้เป็น สินค้า1ชนิดนะครับของทางร้านซึ่งทางร้านเนี่ยมีสินค้าเกี่ยวกับอาเซียนเนี่ยไว้ให้ท่านเลือกชมเนี่ยเลือกซื้อเนี่ยหลายอย่างด้วยกัน ลูกค้าลองเข้าไปที่เว็บนะครับ ลองเข้าไปที่เว็บไซต์ขายธง .com นะครับ พิมพ์เป็นภาษาไทยเลยนะครับผมขายธงแล้วก็ จุดแล้วก็ com นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูสินค้าของเราได้เลย แล้วก็ลูกค้าที่ต้องการ จะโทรสอบถามนะครับ ก็โทรมาตามเบอร์ด้านล่างนะครับ ด้านล่างของคลิปเนี่ยนะครับ ผมขึ้นไว้ที่หน้าจอเลย โทรมาสอบถามได้เลย จะซื้อจำนวนมากหรือจำนวนน้อย หรือว่าจะสอบถามเข้ามาก่อนนะครับ ก่อนการตัดสินใจเนี่ยโทรเข้ามาได้เลยครับ แล้วก็ลูกค้าที่สะดวกแอดไลน์นะครับ ก็ ไลน์ตามนี้เลยครับผม Nava Shop นะครับ อย่าลืมใส่ตัว at sign ด้านหน้าด้วยนะครับ ก็ตามรายละเอียดด้านล่างของจอผมขึ้นไว้ให้ ส่วนใครที่อยากเข้าไปดูในรายละเอียดอื่นๆนะครับ เกี่ยวกับร้านเนี่ยใต้คลิปนะครับ ใต้คลิปนะครับ ผมใส่รายละเอียดไว้ครบถ้วนนะครับ สามารถเข้าไปดูกันก่อนได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอ จบนะครับ เพียงเท่านี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวถ้าโอกาสหน้านะครับ มีรายละเอียดเกี่ยวกับสินค้าอะไรที่อยากจะมาแนะนำเนี่ย ผมก็จะมาแนะนำท่านในครั้งต่อไป ลูกค้านะครับ หรือว่าท่านผู้ชมเนี่ยที่กำลังดู YouTube อยู่ในขณะนี้นะครับ ก็ รบกวนนะครับ กด ติดตาม Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเรามีสินค้าใหม่ๆเนี่ยท่านก็จะได้รับทราบก่อนใครนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ